กวะ กา ว ตู อา โอ ก อา อม ป ก ป ป อา อ อุ ก อ
ใบงาน
ปะ อา
วิชา
ปะกา
คณิต
กะ
ศาสตร์
ตะกา
เรื่อง
เก
โจทย์
โก
ปัญหา
ปะกปะ
เกี่ยวกับ
กะกะ
เวลา
ปะกา
คำ
กะ
ชี้
เก
แจง
เจ
ให้
กะ
นักเรียน
กะเก
เขียน
เค
หา
อา
แสดง
ปะอา
วิธี
ปะอา
คิด
เก
ทั้งหมด
กะโป
6 ข้อ
โอโอ
ตัวอย่าง
ปะอา
แม่
ปะ
ไป
ปะ
ตลาด
กะกะ
ใช้
กะ
เวลา
ปะกา
1
กะ
ชั่วโมง
ปะโก
15
กำปะ
นาที
กะอา
และ
กะ
กลับ
กะ
มาทำ
กะกะ
ขนม
กะกม
ใช้
กะ
เวลา
ปะกา
1
กะ
ชั่วโมง
ปะโอ
40
กะกะ
นาที
กะอา
แม่
ปะ
ใช้
กะ
เวลา
ปะกา
ไป
ปะ
ตลาด
กะกะ
และ
ปะ
ทำ
จะ
ขนม
กะอม
นาน
กะ
เท่าไร
โอกะ
วิ
ปะ
ธี
ปะ
คิด
ปะ ปะปะ
ตลาด
กะกะ
ใช้
กะ ปะกะ ฮะ ปะโก กำปะกะอา ว ปะ กะ
ขนม
กะกม
ใช้
กะ ปะกะ ฮะ ปะโก กะกะอา
แม่
ปะ
ไป
ปะ
ตลาด
กะกะ
และ
กะ
ทำ
กะ
ขนม
กะกม
ใช้
ปะ
เวลา
ปะกะ กะ ปะโก กะกำอากะอื
ข้อ 1
กะกะ
วันจันทร์
ปะกะ
วันจันทร์
ปะกะ
อาภา
ปะปะ
ไป
ปะ
ว่ายน้ำ
ปะกะ
1
กะ
ชั่วโมง
ปะโก
10
กำ
นาที
กะอื
วัน
ปะ
อังคาร
กะอา
อาภา
ปะปะ
ว่ายน้ำ
ปะกะ
1
กะ
ชั่วโมง
ปะโก
30
กะกะ
นาที
กะอ
2 วัน
กปะ
อาภา
กปะ
ว่ายน้ำ
กกะ
เป็น
ป
เวลา
กกะ
เท่าไร
กะกะ
เท่าไร
กะ
เท่า
กะ
ไร
ปะ
อาภา
กะปะ
ไป
ปะ
ว่ายน้ำ
ปะกะ
วันจันทร์
ปะ
วันจันทร์
ปะกะ ฮะปะโก กุมกะกะ
บวก
ปะ
วัน
ปะ
อังคาร
กะกะ
ว่ายน้ำ
กะอา ปะ ปะโก กะกุม กะ
2 วัน
กะกะ
ว่ายน้ำ
กะกะ กะ ปะโก กะกุม กะ กะปะกะ